จะมีสองแบบคือมีแบบแบบไฟ tube กับแบบ once through ไฟ tube นี่หลักการง่ายๆคือ จะมีท่อนะท่อหลายๆท่อ แล้วก็เอาเผาเอาไฟเผาแล้วไฟอยู่ในท่อน้ำอยู่ในท่อ แล้วมันก็จะต้มมันใช้เวลาในการเดือดค่อนข้างจะใช้เวลานานเพราะปริมาณน้ำมันเยอะ นี่คือหลักการของของตัวตัวไฟ tube นะชื่อบอกไฟ tube ไฟในท่อ นะแต่ตัวนี้เป็น เป็น once through อันนี้ one once through มันจะคือการการเป็นท่อเหมือนกันแต่อันนี้เอาน้ำอยู่ในท่อแล้วไฟเผาท่อ เพราะฉะนั้น มันจะเดือดเร็วกว่า นะไฟ tube คือไฟในท่อแต่นี่คือ once through นี่คือท่ออยู่ในน้ำอยู่ในท่อมันก็เลยทำให้มันมันสามารถ ผลิต steam ได้เร็ว อารมณ์เหมือนคล้ายๆเหมือน ไอกากาเดือดเร็วอะกดปุ๊บแล้วมันก็จะเดือดเร็วพร้อมใช้งาน steam ใช้งานอันนี้ก็คล้ายๆเหมือนเหมือนหม้อต้มที่เสียบปลั๊กอะ กว่ามันจะเดือดมันต้องใช้เวลานาน อันนี้หลักการมันมันเป็นมีแค่นี้นะในเรื่องของการการดูแล หลักๆเมื่อกี้ก็จะดูอันนี้ main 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 boiler จะอยู่ตรงนี้อยู่นี้หมดเลย main main ตัวหนึ่งก็คือจ่ายตัวนี้ใช่ไหม main main ตัวสองก็จะไปจ่ายตัวของตัวนะ อันนี้ตัวหนึ่งคือตัวเก่า หลักๆของของตัว boiler ที่สำคัญคือ ต้องเติมน้ำ ถ้าน้ำแห้งมันก็ เคยเคย เคยต้มกาน้ำร้อนแล้วมันแห้งไหม มันก็จะแบบ
อาการเดียวกับหม้อน้ำแห้งอะหม้อน้ำรถอะ
เออเมื่อน้ำแห้งมันก็จะมีโอกาสที่จะระเบิด หรือเราเคยเราเคยเอาใส่กระทะร้อนๆไหมแล้วเอาน้ำใส่เข้าไป มันก็จะ ฟูขึ้นมามีแรงดันเยอะเพราะฉะนั้นการที่เราเติมน้ำโดยกระทันหันมันจะทำให้ เรื่องแรงดันภายในนี้มันมันระเบิด สิ่งที่สำคัญคือการการเลี้ยงเลี้ยงระบบน้ำอันนี้มันจะมีหลอดแก้วอยู่เราเลี้ยงประมาณสี่ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีหลอดแก้วอยู่ไม่ควรจะแห้งหลอดแก้วมันคุณอยู่แล้วนะ ประมาณนี้หลอดแก้วอยู่ประมาณนี้ ไม่ควรจะแห้งถ้าแห้งแสดงว่าเหมือนเหมือนเหมือนเราเปิดหม้อต้มทิ้งไว้แล้วน้ำแห้งอะ แล้วจังหวะเราเราเห็นมันแห้งแล้วเรา เอาน้ำไปใส่เลยปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นเป็นไอแล้วมันก็จะมีแรงดันเยอะ เอาไว้เอาตัวอย่างง่ายๆได้เราเราเอาน้ำร้อนอ่ะใส่ในกระป๋องสุญญากาศแล้วเราเขย่า มันเราเปิดปุ๊บมันจะมีแรงดันโป๊ะเลย อันนี้หลักการคล้ายๆกันคือแรงดันยิ่งยิ่งน้ำมันมี มีความร้อนมันเปลี่ยนสถานะมันจะมีแรงดันเหมือนหม้อน้ำรถยนต์นะทำไมถึงบอกว่าห้ามเปิดหม้อน้ำรถยนต์ในเครื่องร้อน เพราะมันจะมีมันจะดันมาเราก็มันจะพองใช่ไหมอันนี้หลักการมันคล้ายๆกัน พอดีผมผมก็จะมีตามทำคู่มือนี้ไว้อยู่แล้วแต่เราจะโฟกัสตัวตัว once through เป็นหลักนะเพราะเนื่องจาก มันง่ายมันไม่ได้ยากมันแค่ มันแค่ตรวจเช็ค สิ่งแรกของของตัว ตัวการตรวจเช็คมันก็จะมีพวกแก๊สถูกไหมแก๊สแล้วก็ดูไฟไฟเหลืองว่าวาล์วเปิดอะไรพวกนี้อยู่เปล่า เช็คแก๊สเช็คอะไรต่างๆเช็คเลเซอร์ต่างๆเช็คดูโฟล์ทางทุกอย่างเป็นยังไงสิ่งแรกนะดูดูเช็คแก๊สก่อนก่อนที่จะเปิดเครื่องนะเราต้องเช็คแก๊สเช็คไฟสถานะเป็นยังไงตอนนี้ on ไหมเบรกเกอร์เบรกเกอร์ boiler จะมีอะไร นี่เป็นไฟ ถูกไหมนี่เป็นไฟ boiler นะที่ที่ดึงมาจากตัว ตัว main ตรงนู้นซึ่งเป็นตัวเก่าแต่นี้ไม่ได้คุมสองลูก boiler สอง boiler สามกับ boiler สอง เช็คเช็คไฟนะเบื้องต้นนะ เช็คแก๊สเช็คไฟแล้วก็เช็คเช็คน้ำเติมข้างหลังมันจะมีน้ำเติมอยู่วาล์ววาล์วน้ำเติม วาล์วน้ำเติมอยู่ข้างหลังแถวๆนี้ จะมีวาล์วน้ำเติมผ่านเข้าปั๊มเนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อน เลือกแก๊สมีไม่ใช่แก๊ส ไม่ใช่น้ำ เช็คเช็คน้ำเช็คแก๊ส เห็นปะ แล้วทุกครั้งมันจะมีก่อนก่อนที่เราจะจะเปิดแล้วมันต้องมี drain drain วาล์วด้วย มันมีต้องต้องฝัดทิ้งอ่ะเหมือนเหมือนเราเอาน้ำต้มอะไรมาในในหม้อต้มอ่ะมัน ต้มนานมันจะเป็นคราบตะกรันอ่ะ มันต้องฝัดทิ้งอ่ะก่อนที่
นี่ก็ฝัดหลังเครื่องอันนี้
มีฝัดหลังเครื่องอยู่
เปลี่ยนมัน ตัวนี้จะมีนี่อยู่ไอ
อ่า
้ สแกนเนอร์มันอยู่อีกชุดหนึ่ง
มันมีฝัดหลังเครื่อง กับฝัดหน้าเครื่อง
นี่นะฝัดหลังเครื่อง
ด้วยอันนี้ไอ้ไล่อากาศตัวล่างก็ฝัดได้ มันจะมีวาล์วเช็คมีวาล์วไล่อากาศที่ผมผมทำไว้อะ ไอ้ไล่อากาศคือตัวบนมันต้อง
ตัวนี้เป็น air vent
air vent ตัวตัวไล่อากาศก่อนที่จะเติมเติมระบบเข้าไป อันนี้ฝัดหน้าเครื่องอันนี้ตัวล่าง
วิ่งจะท่อเส้นนี้
ตัวบนอันนี้ตัวนี้ตัวบนนี้ท่อบน
ท่ออากาศเนี่ยเส้นนี้ที่วิ่งขึ้นเนี่ยจะมีวาล์ววิ่งขึ้นอยู่
อันนี้ฝัดหลังเครื่องฝัดหน้าเครื่องอันนี้คือเช็คสถานะนะก่อนก่อนที่จะจะ run อันนี้ตามนี้เลยคู่มือพอทุกอย่างเช็คสถานะครบ อันนี้ไม่ยากเลยถ้าทุกอย่างเติมในระบบเรียบร้อยแล้วก็ มันจะเป็นสีแดงนะก่อนที่จะ run ได้มันจะเป็นสีแดง พอสีแดงเสร็จแล้วก็ on ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ start up ขึ้นให้เป็นสีเขียวอันนี้มัน มันใช้ง่ายมาก พอขึ้นสีเขียวเสร็จเดี๋ยวมันก็ แรงดันมันอาจจะต่ำอยู่แล้วมันก็ค่อยสตาร์ทตัวเองดันขึ้นไปอยู่ที่ศูนย์จุดเท่าไหร่ศูนย์จุดห้าแปดหรือศูนย์จุดหกป่ะไม่รู้นะที่มันจะตัด เราเซ็ตไม่รู้ว่าเซ็ตเท่าไหร่เนี่ย
ศูนย์จุดห้าห้า
ศูนย์จุดห้าห้า
ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์จุดห้าหก
แสดงว่านี่เกินมันตัดอยู่แต่ถ้าแรงดันมันลงปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะจะเลี้ยงอยู่มาศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าห้าอะไรพวกนี้มันเลี้ยงเลี้ยงอยู่แถวนี้แรงดันที่ที่เอาไปใช้งาน พอแรงงานสถานะการใช้งานแล้ว เราค่อยไปเปิดวาล์วนะปกติจะเพิ่งเปิดนะ เพราะจะให้มันเครื่องมาทำงานพร้อมก่อนแล้วค่อยเปิดวาล์วแต่ถ้าเราเราเราสตาร์ทแล้วไปเปิดวาล์วแล้วมันมันมันก็ยังมันยังไม่ตัดอ่ะ พอพร้อมใช้งานเสร็จปุ๊บเราค่อยค่อยไปเปิดวาล์ววาล์ว main เข้าเข้าไปในเครื่องใช้งานระบบ
เก๋ ถูก
อันนี้มันจะเป็นวาล์ว วาล์วของ boiler หนึ่ง อันนี้ boiler หนึ่งอันนี้ boiler สอง boiler สามอันนี้เปิดเปิดวาล์ว main นะ อ่าอันนี้วาล์ว main พอเปิดวาล์ว main แล้วนี่ค่อยเปิดอันนี้เปิดเปิดวาล์วไปใช้งานพอเปิดวาล์ว main อ่ะวาล์ว main จะเข้าไปตรงนี้นะอันนี้เป็นเป็นเหมือนถนนหลวง เอ๊ะที่ถูกปิดหมดนะ ก่อนที่จะไปใช้งานก็เปิดเข้าลอรี่ฮะแล้วก็ดึงเปิดขึ้นไปเพื่อให้ไปใช้งานที่ลอรี่อันนี้ก็จบกระบวนการ อยู่ที่ไร่ main นะอันนี้จะเป็นตัว อควาแต่เขาเขียนห้ามเปิดไว้อันนี้ลอรี่ อันนี้น่าจะไปตัวเครื่องทำน้ำร้อน
ไหนตัวที่สามนู่นไปนี่ไอ้มาอาโก้เนี่ยตอนนั้นเป็นอาโก้
ของชุดเก่า นี่ไงจับอยู่นี่ไง
ใช่ถูกต้อง
เอออาโก้
อ่า อันนี้ไปลอรี่เก่า อันนี้ไปชุดแลกเปลี่ยนความร้อน
อาโก้ของอาโก้
อาโก้ของอาโก้ตัวนี้ที่ที่ไม่ได้ใช้งานนะ
เออ
ส่วนตัวนี้ไปซักรีดซักรีดใหม่ปัจจุบัน อันนี้ไปครัว
ตัว
หมดทั้งหมดมีสี่สี่ลายในการในการเอาไปใช้งาน
แล้วทำไมอันนี้ถึงห้ามเปิดคะ
ก็มันมันมันยกเลิกใช้แล้วครับ
มันไม่มีมันมันไม่มีอุปกรณ์ที่จะมาใช้
เพราะว่า อืม เพราะว่าไอ้ เครื่องล้างจานอ่ะเราเป็นฮีเตอร์ในตัวแล้ว
โอเค
มันได้ใช้ steam ความร้อนแล้ว
ค่ะตัวนี้
งั้นหลักๆเราก็เหลือแค่ลอรี่อย่างเดียวใช่ไหมที่จะเปิด โอเคไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อเรามาเปิดแล้วเราไปเปิดหมดไงเปิดหมดเสร็จอย่างเงี้ย ปัญหาคืออันนี้หนักทำงานหนัก
เปิดใช้งานแล้วก็เปิดอ่า
มันจะเปิดปิดตลอด ใช้งานจะเปิดอยู่แล้ว
มันตอนที่ใช้งานอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะเราก็เปิดให้
อ่า
แต่มันจะมีช่วงเวลาปิดเพราะหลังตอนนี้ลอรี่เขาจะเปิดซักเออเขาจะปิดการซักผ้าช่วงหกโมงเย็นหกโมงเย็นเนี่ยคือจะปิดหมดแล้วปิดวาล์วด้วยปิด boiler ด้วยทั้งหมด
อ่าปิดวาล์ว
แล้วก็
เขาเขายังใช้อยู่วะเขายังทำงานอยู่
ตอนตอนตอนนี้ตอนนี้ทำงานอยู่อันนี้เราเปิดเรียบร้อยแล้ว
แม้หกหกโมงอ่ะที่เราปิดอ่ะเขาเราปิด boiler แล้วเขายังยังทำงานครับอะไรพวกเนี้ย
ไม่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 เขาจะมีเวลาบอกอยู่เขาจะตอนนี้เขาทำแค่หกโมงเย็นแต่ถ้าเขาจะทำนอกเหนือเวลาเขาจะแจ้งเรามาก่อนล่วงหน้า
อ่าไม่กระดานไม่ดันเขาเขาก็จะ
ปิดตรงไหน
เครื่องเลย
ส่วนแรกก็จะปิดที่เครื่องแล้วก็ปิดที่ steam เราปิดตัววาล์ว
อ่า
steam ตรงนี้ก็หมุนปิดไปเรื่อยปิดช้าๆจะไม่รีบปิด
โอเค แล้วปิดที่เครื่องกดตรงไหนคะ
นี่ครับ
กดปุ่มเดียว
เดี๋ยวค่ะ
ปุ่มเดียวครับจะ off เองอัตโนมัติ
ง่าย
มันจะ auto ตัวเองทั้งหมดสิบชั่วโมง
อ่า
พอครบจำนวนสิบชั่วโมงมันจะขึ้นเลย next blow down ปุ๊บเราก็มาปิดเครื่องแล้วก็ next แล้วก็มาเทน้ำทิ้งตามปกติที่เราเคยทำเดินเสร็จแล้วก็ปิดปุ๊บแล้วก็เปิดตามปกติรอจน
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็
แล้วแล้วโบดาวไงอ่ะโบดาว
ไฟเขียว เดี๋ยว
อธิบายให้เขาฟังเออ
ถึงเวลา
blow down มันมันมีนับนับชั่วโมง นับชั่วโมงการการ run แล้วมัน
นับชั่วโมงการ
blow down อัตโนมัติ
เครื่องก็คือมันอยู่ในโปรแกรมของเขาเขา
ใช่แต่ถ้าเราจะ blow down ก่อน run มันก็ run ได้
แต่ถ้าเราจะ blow down manual น่ะ
ได้
ใช่
เราก็ลองบ้างเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีพวกเศษตะกันพวกอะไรตกไปไม่ทัน
มีพี่เคยเคยเคยลอง
ใช่อันนี้
manual แล้ว
blow down แล้วก็อีกอีกสิ่งที่สำคัญคือ
ข้างหน้าข้างหลังอย่างน้อยอย่างน้อยเดือน ทำอาทิตย์ละครั้ง ได้อย่างอย่างนี้นะ
ถ้าคนทำบ่อยๆคนทำไม่เป็นอ่ะอันนี้ก็ก็อาจจะต้อง train ผู้ประสบไงเพื่อเพื่อให้ให้กล้ามากดกล้ามาปรับกล้ามาทำอะไรหน่อยอย่างเช่นไอ้พวกวาล์วเนี่ยสำคัญเดี๋ยวเราเราไม่รู้เราเราเปิดมั่วเราเปิดมั่วเสร็จกลายเป็นอันนี้ทำงานหนักขึ้น มันมัน มันไม่รู้ไปจ่ายที่ไหนอ่ะอันนี้สิ่งสำคัญนะตรงนี้ แล้วก็อย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องตัวตัวไอ้ตัว ไอ้ตัวเกลือที่จะต้องเติมใช่ไหมที่มันต้องมีรอบมาเติมครับ
มีเขา
กำหนด
อ่า
เขาก็เติมของเขาเขาตั้งของเขาไว้เอง
วันไว้ มีกำหนดวันไว้จะเติมวันจันทร์กับวันพฤหัส
มันสามารถเปิดดูได้แล้วเนี่ย
เปิดดูได้ครับเปิดฝาดูได้เลย
ว่า ใครยังไม่เคยดูว่าจะต้องเติมยังไงได้มาดูเช็ค เวลาคนเช็ค Boiler เนี่ย
นี่คือเกลือนะคะ
ยังว่านี่เกลือหมดแล้วถังนี้
เดี๋ยววันจันทร์ก็เติม
จ้าวันจันทร์จะต้องเติม ไอ้น้ำเกลือมันทานได้นะจริงๆอ่ะ หมดเลยสองสองอันแสดงว่าน้ำเกลือหมดแล้ว
เอ่อมันจะเติมทุกวันจันทร์กับพฤหัส
เกลืออยู่สถานะไหนหมดไม่หมดเราจะได้รู้ว่าปัจจุบันเราเป็นยังไงอ่ะ
อันเนี้ยเขาเติม จริงอ่ะอันเนี้ย
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันที่เรามาตรวจเป็นยังไง
เออมันต้องเติมอันเนี้ยเขาเติมห้าสิบโลแต่ทีเนี้ยซื้อมายี่สิบห้ากิโลคือเติมสองถุงเติมเติมแล้ว
เออ เออ นี่ก็หมดแล้ววันนี้
ครั้งหนึ่งอะมันเติมห้าสิบกิโลแต่ก่อนมันจะถึงห้าสิบกิโล
ถ้ามาเติม
ก็คือเติมอย่างละถุงอืม
เดือนละไม่ละลาย
ก็จะมีตาราง มีตารางมาให้ทิ้งไว้ตรงนี้ป่ะ
นี่
มิเตอร์แก๊ส
อ่า
ยังไม่ได้จดยังไม่ได้คิดมา
ต้องดูว่า
ก็
มันควรจะต้องเพิ่มขึ้น
อันนี้จะเป็น
ไปที่อารมณ์ความที่
เลขของมิเตอร์ใหญ่ตัวนู้น
ในคอมตัวเลข
อันนี้เป็นเลขอ่า pressure แรงดันก็เป็นตัวนี้
อ่าตัวเกจตัวด้าน
แล้วก็จะเป็นหน้าเครื่อง ก็จะเป็นพวกหน้าเครื่องพวกตรงนี้
อ่าหน้าเครื่องตัวนี้ เหมือนกันนะตัวเลขมันต้องใกล้เคียงกันนะเอ๊ะ
อ่า steam pressure อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเทสปี
มี steam pressure
หรือ water ดู
gas temp
gas temp แล้วก็ next blow down
อ่าแล้วก็ในบูดาวก็จะ
มีป่ะ
นี้มีนี่
แรงดันมันจะต้องใกล้เคียงกันนะ
ก็ feed water temp
ตรงหน้าเกจกับตัวนี้
แล้วก็ to next blow down
อีกสี่ชั่วโมงเนี่ย
ใช่
เนี่ยพี่
แล้วก็อันนี้จะเป็น มิเตอร์ด้านหลัง
มันก็มีอยู่แค่นี้ก็
มิเตอร์ด้านหลังก็จะเป็นสองตัวตัวนี้กับตัวนี้
ไหนแสดงว่าอากาศเติมเยอะไปปริมาณเชื้อเพลิงอันนี้อันนี้รายละเอียด detail แล้วเพราะปริมาณเชื้อเพลิงกับปริมาณอากาศอารมณ์เหมือนเราเราขับมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วเราจูนคาบูไม่ดีอ่ะเฮ้ยเราบิดเครื่องมันก็สะดุดไงอันนี้ก็คล้ายๆกัน เครื่องสะดุดอ่ะมันเครื่องสะดุดมันก็กินน้ำมันเยอะไปก็ไม่ดีอะไรเงี้ยต่างๆอันนี้มันมันเป็นไฟคิ้วไฟใช้ไฟอยู่ในท่อน้ำเดือดใช้งานสุดท้ายปัญหาคือคุณภาพน้ำไอมันจะเป็นไอไอที่ไม่สะอาด
ไอไม่ได้
ไอจะไม่สะอาดแต่แต่ขอให้มีน้ำมันใช้งานได้แต่ตัวนี้ ซีเรียสเรื่องน้ำมากเลยเพราะ เพราะมันคือน้ำในท่อเนี่ย ถ้าถ้าเวลานี่คือท่อนะถ้าน้ำมันสกปรกแสดงว่าน้ำท่อมันจะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆอาการมันเกิดมันก็ทำให้ความเสี่ยงในการระเบิดมันมีสูงกว่าทีนี้มันก็เลยต้องมีเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างละเอียดและเยอะกว่า มันจะมันจะขี้ฟ้องนิดนึงแต่ถ้าช่างสมัยก่อน run ตัวเนี้ย คือ run สตาร์ทเสร็จ ไม่ต้องมาดูเลยปล่อยให้มัน run ไป ยาวๆไม่มีปัญหาแต่ตัวนี้มัน ต้องใส่ใจมันมันเลยต้องมีการจดดูแลตลอดเพราะ เดี๋ยวมันตันช่วงไหนมัน error มัน fail มัน alarm มัน pressure ไม่ได้บางทีมันมันก็มันก็ขับนะมันก็ทำให้ไม่มีการใช้งาน มันก็จะแตกต่างกันไปถึงว่า เทคโนโลยีมันใหม่เราก็ต้องดูแลมันเยอะขึ้นหน่อย อันนี้คือข้อข้อข้อควรระวังตรงนี้แต่ถ้าเราดูแลเรื่องของตัว softener ดูของตัว blowdown flush ทุกทุกวันหรือสามวันครั้งสี่วันครั้งตามตามที่เราตกลงกันอ่ะผมว่ามันมันก็หมดปัญหานี้ไป น้ำมันเตากับ แอล พี จี นะ มันเป็นหัว mix นะ วันทู Boiler ใช้แก๊สอย่างเดียว อันนี้ใช้น้ำมันเตากับ แอล พี จี